แล้วนี่คือเจ้าตัวที่เรานอนดมมันมาเป็นปีๆไม่ใช่เศษฝุ่นหรืออ้วกนะคะทุกคนแต่มันคือไรฝุ่น
มัน
เวลาอยู่ในห้องนอนเรากับคุณแม่ก็คือจามหนักมาก search หาบริษัทกำจัดไรฝุ่นมาหลายที่ก็ไปเจอกับบริษัทนึงก็คือบริษัท
นั่น
dKLEAN บริษัททำความสะอาดครบวงจรบริษัทนี้เปิดมาเป็น
บริ
10 ปีได้รางวัลเยอะแถมเชื่อถือได้
ก็เลย
เขามาทำความสะอาดเตียงของเราและคุณแม่จากเตียงของคุณแม่ที่ดูสะอาดไร้ไรฝุ่นเขานำเครื่อง
เริ่ม ที่
dKLEAN ที่นำเข้าจากเยอรมันดูดไรฝุ่นออกมาเขาทำความสะอาดให้หมดทั้งด้านบนและด้านใต้ของเตียงเห็นสิ่งที่ดูดออกมาก็คือช็อกคือเจ้าตัวไรฝุ่นที่คุณแม่นอนดมมันมาเป็นปีๆ
แล้ว ตอน นี่
ไม่แปลกเลยที่คุณแม่จะมีอาการภูมิแพ้แล้วก็จามตอนอยู่ในห้องพี่เขาก็ดูดโซฟาห้องคุณแม่ให้ด้วยพี่เขาก็คือละเอียดมากดูดให้ทุกจุดแม้กระทั่งจุดที่ใบหน้าและลำตัวเราไม่ได้สัมผัสก็คือไรฝุ่นที่อยู่ในโซฟานะคะ
ทีนี้ พี่ อันนี้
เหมือนอ้วกมากนี้ก็มีทั้งไรฝุ่นสิ่งสกปรกไขมันแล้วก็ขุยผ้าเตียงและโซฟาก็จะทำความสะอาดแบบซักเปียกให้อีกครั้งหนึ่งจะไม่ได้เปียกมากนะทุกคนจะแห้งหมาดๆทิ้งไว้
ใน ทั้ง ซึ่ง คือทิ้ง
4-5 ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้ก็ให้พี่เขามาทำความสะอาดเตียงห้องเราบ้างไรฝุ่นทั้งอำเภอมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วจ้ะเจ้าตัวนี้แหละคือสาเหตุของภูมิแพ้ทำการซักเปียกที่นอนก็คือขาวขึ้นมากทำความ
ทีนี้ ก็คือ พอ พอ